สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบสมรรถภาพร่างกายผู้สูงอายุนะครับ subject ก็เป็น ป้าผมเองนางสาวพิมาดาเสรีพิชธรรม อายุ 61 ปี ส่วนสูง
153
น้ำหนัก
65
เพศ
หญิง
แน่นอน
แน่นอน
ต่อไปจะเป็นการงอแขนยกน้ำหนัก30วินะครับ แม่ติ๊ก จากอย่างนี้ ถึงแขนตรง
ครับ
ยกขึ้นขึ้นสุดลงสุด ทำเรื่อยๆเลย
เราตรงหน้า
ผมไม่ได้ทำ
โอเคหมดแล้ว ได้11ที่
12 12
ครับการทดสอบต่อไปครับ ก็คือเป็นการนั่งยืน 30 วิครับตรงเก้าอี้ที่การทำก็คือให้ป้าติ๊กยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
มือให้ประสานกันตรงนี้ เวลานั่งป้าติ๊กให้นั่งประมาณครึ่งก้นพออย่านั่งเต็มก้น
ครับ
ไอ้นี่เวลาลุกให้ลุกสูง ทำเรื่อยๆ30 วิอย่างนี้ครับทำเรื่อยๆไม่ต้องรีบเกินไปครับโอเค ก็ โอเคครับ
โอเคหนึ่งสองต่อไปเราจะมาทดสอบความอ่อนตัวโดยในการนั่งงอตัวนะครับผม ทีนี้เนื่องจากว่าใน lab เราไม่มีอุปกรณ์ใน lab เราจึง DIY อุปกรณ์มันขึ้นมา การทดสอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้ ผู้เข้าทดสอบทำการยืดขาให้สุดโดยที่เวลาเรายืดตัวไปโดยที่ไม่งอเข่าเลยนะครับผม 1 2 3
ได้
โอเคครับ ประมาณนี้ครับแล้วเราจะเอาค่า ว่าเรายืดหยุ่นกี่เซนติเมตรนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ป้าติ๊กทำแล้วนะครับผม ครับ โอเค ผมก็ทำได้เลยครับผม โอเคครับ ของป้าติ๊กจะเป็นความยืดหยุ่นของป้าติ๊กจะเป็น7 เซนติเมตรนะครับผมแล้วป้าติ๊กทำเลยครับผม ความยืดหยุ่นของป้าติ๊กเป็น7 เซนติเมตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบความยืดหยุ่นของหัวไหล่นะครับก่อนที่เราจะไปทดสอบความยืดหยุ่นของหัวไหล่เนี่ยเราจะมายืดกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวป้าติ๊กยืดตามผมเลยนะครับผม ทดสอบความยืดหยุ่นของหัวไหล่โดยการมือแตะด้านหลังนะครับผม
มาติ๊กหันหลังเลย
เดี๋ยวพี่หันหลัง
หันหลังหันหลัง
ให้กล้องหน่อยนะครับ โอเคครับผม ข้างนี้นะครับ
ก็ได้
อ่า โอเค ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ประมาณ9 เซน
9 เซน
โอเคพักผ่อนพักผ่อน
โอเค ครับ
พักผ่อนนะผ่อนไว้โอเคเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะ
5 วิ 2 3โอเคครับ
อีกข้างเลยเออเอาเลยเอาเลย
14 เซน
โอเคครับ ก็ขอบคุณมาก
โอเคครับสำหรับฐานนี้ก็จะเป็นการทดสอบความถึกทนนะครับ ก็คือจะให้ทดสอบยกเข่าขึ้นมาแตะ ที่เฉียงนี้ ขึ้นลง นะครับใช้ผม2 นาทีนะครับ สองหนึ่งเดี๋ยวเริ่มเลยครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ ถ้าครบแล้วพูดเลยนะ
Subject นะครับ อายุ 61 ปี เป็นเพศหญิง อาชีพแม่บ้าน วัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนัง ปริมาณเป็นมิลลิเมตรนะครับ Triceps 15 15 15 อยู่ในเกณฑ์ผอม Abdominal 17 17 17 อยู่ในเกณฑ์ผอมนะครับ แล้วก็ Supra iliac อยู่ในเกณฑ์20 20 20 อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างผอมนะครับ งอแขนยกน้ำหนัก 30 วินาที หน่วยเป็นครั้ง ครั้งแรกได้ 20 อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 ได้ 18 อยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นกัน
Subject อายุ 60 ปี เพศหญิง อาชีพแม่บ้าน ยืนนั่งบนเก้าอี้ 30 วิ 24 ครั้ง อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง น่องงอตัวไปข้างหน้า 16 16 อยู่ในเกณฑ์ดี แตะมือด้านหลังข้างขวา 22 19 อยู่ในเกณฑ์ต่ำ แตะมือด้านหลังข้างซ้าย 27 26 อยู่ในเกณฑ์ต่ำ
สรุปผลการ test นะครับ Subject เป็นเพศหญิง อายุ 61 ปีครับ รายการแตะมือด้านหลัง Back Scratch Test ข้างขวาได้ 9 ครับ อยู่ในเกณฑ์ดีมาก และข้างซ้ายอยู่ใน ได้ 14 ครับ อยู่ในเกณฑ์ดี เดินเร็วอ้อมหลัก Agility Course ครับ ได้ 19.61 วินาที อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ รายการยืนยกเข่าขึ้นลง 2 นาทีครับ ได้ 124 ครั้ง อยู่ในเกณฑ์ดีครับ